พานั่งดูวิว <laughs> ごめんごめんね。じゃあ行くよ。そっち、あらら、危ない、あららららら。ไป行こう。こっちこっち、危ない。オッケー。こっちこっち。ขึ้นลิฟต์นะไปอีกฝั่งหนึ่งエレベーターなの？あれ？
私の
違う。向こう側。あそこだからね。反対だからね。行くよ。み危ないลูกไปเด้อีออน行くよ。ダメ。ออกถนนได้ไงลูกรถชน危ないよね。
かった。
โอ้ยแดดเปรี้ยงๆให้
電車だ。
อะไรคะ อะไรคะลูก อะไรเอ่ย何ですか？
あの、電車だよ。
はいはいはいโอ้ยแดด ดีนะใส่แขนสั้นนะตอนแรก เจ้าแสบใส่เลกกิ้งมานะพี่พีโอ้ยหนูก็เลยบอกเปลี่ยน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 ถ้าใส่เลกกิ้งมาด้วยร้อนตับแตกแน่นอน เวลาเล่นนี่เหงื่อโชกเลยซ้ายมือลูกซ้ายมือ ซ้ายพอโซเดซ้ายข้ามไปเลย
階段だよ、これ。
階段じゃないです。ああ、まだ赤い。สีแดง見て。赤いはストップね。緑は オーケー。オーケー いいよ。เดินไปอีกฝั่งหนึ่งลูก ร้อน มายืนรอ ไฟแดงร้อนนะ 気をつけて。うん。มือมือเทะเทะโอ้ยจะแสบนะจอมป่วน จอมป่วนจอมป่วน ถ้าชิโดดาเมล เนี่ยสาวน้อย กระโดดโลดเต้น
Come on, come on. Wow,
สาวน้อย มีสต็อปเปอร์ こっちです。はい、手ちょうだい、危ない。
Oh, I got it.
แล้วแล้วจะให้ก็
Oh no.
ร้อน แค่เห็นแดดแล้วก็เปี้ย เปี้ยแดด
Oh.
แล้วแล้วลูก โอเค
Yes.
โอ้ยอารมณ์ดี กว่าจะเสด็จออกบ้านได้นะพี่พี่โอ้ยเปลี่ยนชุดแล้วเปลี่ยนชุดอีก มาสกุวะโซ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  ว้าว วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ว้าว โอ้เครื่องแต่งหน้าพี่พี่ อ๋อราคานะคะราคาก็จะเซลล์อะ อันนี้สองร้อยแปดสิบโอ้เลิศ อ่าที่เห็นไหมพี่พี่ คล้ายๆอายไลเนอร์อ่ะโอ้เดี๋ยวขากลับ แวะซื้อ อ่ายังไม่เตะเนะเคียวสเกเตะเนะอันนี้อะไรคะ เรียกอายไลเนอร์เหมือนกัน ว้าวเลิศ นี่นะคะสี โอ้ลดราคาแบบ ลดเยอะเลยอ่ะ มา Shadow Palette ด้วยโอ้ยเลิศ โอ้เซลเยอะมากมาเจมมิเตะ
กิไก่อะ
จ้าลูก
กิไก่อะ
นั่นนี่ใจอีโกโอเค อ๋อ โอ้ยมีเยอะมากๆเลยพี่ นี่อ่าอันนี้มาร์กหน้านะคะ มาสกุอืมเลิศ
อืมน้องค่ะ
เลิศเลิศนะลูกเนาะเลิศเลิศเนาะ โอ้อันนี้หนูทำบ่อย เท้าอันนี้ดีมากๆเลย เปลี่ยนเท้าเก่าเป็นเท้าใหม่ เมื่อก่อนใช้ประจำเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลา อ๋อ อันนี้พี่ๆ ครีมทาผิวดีมากอันนี้เป็น hair cream นะสำหรับผมอุ้ยเดี๋ยวซื้อขาขาขากลับ
うわ、何しゃべる。
เฮ้ยหลอดละห้าเฮกนะคะเพราะว่าน้ำมันม้าดีมากนะพี่ๆน้ำมันม้าดีมาก ทุกวันนี้ครีมทาผิวหนูก็ใช้ของน้ำมันม้านะเก็บ แล้วเก็บความชุ่มชื้นไว้เยอะมากอู้ขนมก็มี โอ้เยอะ เฮ้ยปลาหมึกหนูชอบปลาหมึกฝอย แน่นอนค่ะต้องจัดต้องจัด เดี๋ยวขากลับแวะดูทุเรียนไว้ไม่รู้มีหรือเปล่า <laughs> ไปกุยอ เอลิเบตาวะโอเคいらないโอ้ very good เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวไปแวะดูทุเรียน จำจำจำกระโดดเลยลูกอ๋อ มีจ้ามอ อีกรอบนึงค่ะ เต้
はい。
เต้ไฮไฮ ว้าว危ないよ気をつけてもいいです。